กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อจากเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือ เอฟ ซี ก็สบายดีเนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสองสาวลุนคนบ้านป่าคือเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวลุนก็สิไปเบิ่งกับเจ้างมปลาเนาะทุกคน ไปกับลูกนี่แหละเนาะผู้ลูกก็ย่างก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งไปซมนำกันเนาะทุกคนนะ ลูกก็ย่างก่อนอู้น้องก็จะงมปลาอยู่ไหนาเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิได้หรือบ่เนาะเดี๋ยวไปอันเบิ่งนำกันเลยเนาะไปลูกปะ ลูกชายก็ มีแต่ย่างเองเลยทุกคนบ่ค่อยอยากให้อุ้มหน่อยนักสิให้อุ้มเนาะขนาดเราอยากอุ้มเนี่ยยังบ่ให้อุ้มเลยนะ เพิ่นอยากย่างเอง เบิ่งท้องฟ้ากะเนาะท้องฟ้าลายท้องฟ้าลายนี่เขาว่าเฮ็ดออกได้ทุกคนเฮ็ดบดออกแต่สาวลุนก็บ่ได้ไปหาผู้ครัวจุกจีบ่ได้มาหาขุดจุกกะจีเนาะ นี่เนาะ เนาะ ภาพก็สิเป็นสีสั้นๆหน่อยเด้อทุกคนเพราะว่าสาวลุนบ่ได้มีไม้กันสั่นเนาะก็แบบว่า ถือก็เวลาเฮาย่างบางทีมันก็สิสั่นๆหน่อยเนาะ ได้บ่ ได้บ่ได้บ่ คนเนาะ เนาะ เพิ่นไล่ไล่ป่าเนาะ
ตรงไหนนะ
ได้บ่ได้บ่
ใช่
จักว่าหมุนขี้ดินขี้ตม อู้เนาะทุกคนนี่เนาะ
ใช่อีก ตอน
เอาไปใส่ของหัก
ก็โห
นี่นะตอนนี้ก็กำลังงมอยู่
เอานะแม่ชู
ที่ป้าโค
เอามา
แม่กูกำขี่
เฮ้ คือแม่มึง ยับออกไปงมบนไม้มาดิ
อืม
มันโมมีดอกกูเอาไปเลย
นี่นี่แค่นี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 ่ แต่ปลาปลาตัวหนึ่งเนาะ
งมปลา
เนาะ
ขอน้อย
มากินนี่กู
ถ้ากงมขี่เออ
<laughs> พากันงมปลาอยู่เนาะทุกคน
ที่แม่ก็งุ้มขี่
อ่ะนี่เนี่ยมันสิดงออกแล้วได้ได้กระทัง
ปลาขอใหญ่กูซื้อ
บังมา เอากระชังไปไหนไปเราเห็น
พี่พี่พี่ปลาขอใหญ่กูซื้อ
นี่เป็นไรพี่เข่ง ผู้เปียกก็เลยเฮา
ยับออกนะแม่
อืออือนี่แหละ พี่ เข่งนี่แหละ พี่
เอาปลาขอใหญ่กูซื้อ
เฮ้ย
ปลาขอใหญ่กู
เฮาเฮา เฮาเกือบ
กำลังไล่งมปลากันโอ้ยแบบว่าอย่าอนาคต
จะออกไปใช่
ไม่ใช่งมเอา
เอ้า
งมมันข้าวแล้วข้าวแล้ว
ใครก็ไปดองทำได้
มันเหี่ยได้
ได้ดองเลยไป โอ้โหเลี้ยงเด็กอ๋อคอย ฟังขับไก่หนึ่งคอย
มันจะลุยไปหันเดิน
วิ่งมาบังคอยใจจะเปิดให้บัง
ใช้ใช้ใช้วางวาง
ใช่ ก็เลยไปยา
มันดงไปเด้
โอ้
อมันดง
ไปแล้วค่ะ
นี่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะอัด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 
อัดไปนี่ฮันไปไทย
เผากระปุกก็ยืนเผา
ไปแล้วแล้วเนาะสู
แทงเอาไปอีตัวหนึ่งเนาะ
เอาไปหย่ามัน
เขาก็ได้ไม่ลาโตเนาะ
มันหมุนส่ง
อืมมันหมุนตบมันยังบอลนะคะ
ไม่ไปไปตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่นะเช้านี่ นี่อ้าปากกึ่งปึ้งอยู่นี่
งุ้มได้งุ้มเอาเด้อ
เห็นป่ะนี่
อาปาก
ได้นะพอ
อาปากกระถ่ายเอา
เดี๋ยวพี่ก็เห็นตัวอย่างนี้
อาปากกระถ่าย
เบิ่งเด็กน้อยงมปลานะทุกคน ผู้พี่นาเช้านาเช้าก็มันดิ้นทางพี่นาเช้า
มันจริงเลยหรอก
พี่พี่ได้ยินเสียงมันดิ้นทางนี้นะ
นั่นนั่นนั่น
เห็นป่ะ โอ้ น้ำมันยังบกบกคักเนาะนาเช้าเนาะ
มันยังบอง
นี่เด้เด้นาเช้านี่นี่นี่เห็นแต่หัวนี่นี่นี่ มันเมาขี้ตมเด็กน้อย
ช่วยเป็นครูมัน เทียบมาวิ ไปแล้วป้านี่แหละ เป็นเห็นครูมันป้าปะ
ยังโบกบกหอนค่ะ
เห็นป่ะ
ป้าปะไม่หมดเลย
เออ จักหน่อยจังมาอันไหนอีกเนาะ
ก็เพชรน้องโบราณจักโตน้องเสร็จ
ไป
เสียที่กูมั่วเลย มีแต่ขี่
พี่น้านาชาได้ยินเสียงมันดิ้นทางผู้พี่นาชา
โต๊ะ
นี่นี่นี่ทางหลัง นี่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 
คอยกับเสือก
ว้าย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยญาติกันอยู่เนาะปลาขอตัวเดียวกันได้
เอ้ยว่าถ้าปลาดุกเอ้ย
งมเอาโลดงมเอาโลด ถ้าได้แต่ไพ่งมเอา
ฮัท
น้าเมนเหยียบมันจะตมค่ะ เธอนี่อันนะ
ทำโตแหละ แม่งได้
ตีนเสียนะขี้ตมค่ะ
ชุบชุบ
บ่ลงได้ลูกขี้ตมได้ลูกล่ะ คนนะทุกคนก็จะงมปลาอยู่นะ อืม โอ้
จักโตนะ
อ้าว โอ้ยผู้บ่าว นี่นี่นะสาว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 นี่นี่ได้บ่
จับนี่
ได้บ่จับเอาได้ได้เอ้ยปล่อยได้ได้เอ้ยปล่อย ได้บ่
ได้
ใช้ยังดูยังดู เวิร์กโชว์ดูหันหน้ามาดู
สองตัว
<laughs> ยังไงงมปลาทุกคนเอาไปไป
ตัวไหนตัวเดียวเจอดี เฮ้ยห้าม ปลาคอ ปลาคอ มันหลีความโต
ของบ่เอากระของมาใส่พอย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 นี่พอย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 นี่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  นี่นี่
ใช่
เห็นบ่
โตละสิ
ทันบ่ ทันบ่
ตัวอะไร
ว้ายหามึงดูนี่มันมุนกี่ตมน้ำมันนี่ละนี่ มันมุนกี่ตมนี่นี่นี่ เบิ่งหาดูนี่
นี่นี่นี่ตายแล้ว
มันลงกี่ตมแท่นี้คันหาดูนาง
พ่อคู่เลยไม่ได้ทำเลย
คันหาดูเออนั่นแหละเออก็ยังว่ามันแล่นไปหัน
เลยเลย มาดอก มันหาไผ่ มันหาไผ่นะ ไปเจ้ากับปันกัน
มันยังลูก เด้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  เห็นบ่เห็นบ่ ทันบ่
อย่าไปจับมือแม่ขึ้น
<laughs> จะว่าไปแล่นไปทางตีนจะพูดจังนะชาว เฮ้ยนี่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 บ่จังนี่ คือเห็นแล่นมานี่นี่ มันอยู่ในขี้ตมมันนี่คันหาดู แถวบุกกันแหละ
เอองมหาเอาลูก
ทันแล้วบ่
โบยังอยู่ตัวนึง
ยังตัวหนึง
ตัวชิ้นเลย
หาบังดูหาบังดู
พันมึงดูลูก
จับพวงอีจับหางมัน
มันหมุนขี้ต้ม
มันใหญ่โพดได้ลูกเอ้ย
มันหมุนขี้ต้ม
โอ้ยเฉียแล้ว
ขั้นหามันหมุนขี้ต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้เอา
เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ
ใช่
ขลัดดีๆ
ทักทีทักทีแม่ นี่นะ
หาบักอะไรเลย
เน่นี่นี่นางพลอยนี่
ไปไอ้แทงทาง
ได้นะนะ
ไปใช้ทาง
ดู
ไปใช้ทาง
เขาก็ได้มันก็อันนั้นก็ได้ อันนะ
หน้ามันบกบ่คัก
ยังเสีย
เออมันไปทั่วที่
อืม
โอ้ไม่หันบริไปเบิ่ง
นี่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 มาซะมาซะ เฮ้ย
ไป
นี่แหละงมเอามันน่ะดีลงหันเลยมันหมุนขี้ต้มแล้วปอดเลยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยได้เลย
หาเห็ดหลุดแหละโอ้ยถือไปก็ได้
ได้ไหม
เห็ดหลุดเลยนะเช้า
ได้นะคะ บูบี้ บูบี้ ได้
สรุนก็บ่ได้นี่นี่นี่นะสาวนะสาว
ทางคนน้อย
นี่ว่าได้
นี่นี่นี่
มาใส่
นี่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 เดี๋ยวไป
มึงนะ
นี่นี่บอนี่นี่ขั้นนะนะ อ่ะเดี๋ยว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 
ไปกว่าไปกว่ามันได้ปะ
จับดิ
เจ้าว่าประธานธรรมดา
ได้ปะตัวมันใหญ่นึง
ไปงมเอา ตัวใหญ่
โอ้มันหมุนขี้ตมเล็กน้อยเหยียบมันอ่ะ
ฉี่ลงไปแล้วของสองคนของเรา ก็มาเลย เห็นปะเห็นเห็นมั่งได้เลย
เด้พอได้เด้เด้
กำดีๆลูกกำดีๆ
กำดีๆกำดีๆ
มาขอหน่อยหนึ่ง เฮ้ยมันต่อยังไงฮะ
โอ้ยลมเป่าซื่อๆมันเป็นปลาดี
เป่ายัง มันเป่ายังเรา น้ำยังประคองมันไปตัวที่
อืมจักหน่อย
มันบืนไป
นี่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 นะสาวสาวตบใหญ่ตรงนี้อย่าอย่าอย่าชูนให้นะสาวว่าคุบเอาดิ นี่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 เห็นว่าหัวมันดำๆนี่
ไป
ว้าว
ได้ปะแบบ
ได้
ได้ ห่างมันหงึกหงึกหงึก เนี่ย
เอาแม่เอาแม่
เดี๋ยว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 ป้านะสาวตัวใหญ่ผมว่าเอาเอาตัวน้อย
ใช่ เพชรนะ
ฮะไปเลยชุบไป
งมซอยแล้วแน่งมซอยแล้วแน่
เอาได้แม่ทำได้เลยแม่
ได้เดี๋ยวลูกแค่
เออเอา
แค่คอกลูกหลานกระทังลูกหลาน
นี่ นี่ป้าของ จะเลยตาโตแล้วเด็กเลย นี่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  ได้แล้วแม่
ได้ที่อ่ะ
อย่าบอกนะหลุดโตไปเมื่อกี้นะฮะ หลุดก็อยู่น้ำมันนี่เลย
ลูกจะนั่นได้หรือเปล่า
คงขึ้นขนาดนั้น
หนาวเลย
หาบังดูหาบังดู
เพชร
คือตำตีนเอ็มเมื่อกี้
เพชร ก็อยากได้ กูอีพ่อยังบ่ได้
ถ้ามันบกขักนะมันสิเอาง่ายป่ะ
ไม่จะกูได้กูได้
ไปตัวที่ไปเลย
ได้พอ ไม่จะกูได้กูได้ หลังคอยบักเก่งนะ
เที่ยววันนี้ ได้อะไรเที่ยว
<laughs> ทางพูดได้สนะจ๊ะ
ใช่
นี่บ้าของ
เดี๋ยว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 โอ้ยปุกโดดเถอะลูก
ได้ไหมลูกหลาน
หามึงดูหามึงดูได้นี่เลย
งานได้ ตัวใหญ่สิ
ผู้ผู้ผู้น้ำก้อผู้
ตัวใหญ่เท่ากัน มันขึ้นเบื้องเดียวยังบ่ได้ เป็นไงสิ โดดใช่โดดใช่
ได้เหรอ
แค่ตัวให้เจ้าตูนมาคุบเอามันสิไปนี่
ใช่
นี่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 นะจ๊ะนี่นะจ๊ะโอ้ย
กำดีๆลูกกำดีๆ
เอาแม่ ตกไหนหนึ่ง ถ้าจับเออ
แล้วเล็กโตวินหำ
หาเสียเอาทำไมอันโตเพื่องนี้เลย
พายตาบดีก็บ่ได้เลย
ตาตาอ่ะมาป่าแล้ว
อืม นี่นี่นี่นะเช้านะเช้าตรงไงหนึ่งนะเช้านะเช้า
วินที่ไอ้มึงเอ้ย วินยังมา ไม่น่าชอบโกนี่น่าชอบโก มันตาย
เด็กน้อยดีใจได้ปลาสองตัว
โอ้น้องฟ้า อันอันนั้นพูดยังไง ละลองมันยังที่ดองเลยเรา นี่หลังมันอยู่นี่นี่ เพื่อนมัวมัน กูเลยก็ไหนได้ได้เลยวินนี่นี่
มันหมุนตมอยู่นะมันนี่นะคะมา อันนี้เคลียร์เคลียร์หาน้ำมัน
นี่นี่ไหน มึงเอาไปซ่อมตู้นี่นี่กูจะดวงสโล
วาย หมื่นเด้อลมเด้อ
ตัวเห็นกูจับเอาบัวมัน
นี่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 มาแม่นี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 ่
ตรงทางนี้
เอาไอ้ปุ๊ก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  เอาให้น้องแท่ง
อะเท้า เฮ้ย
นี่นี่ยังตัวนี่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  นี่นี่นี่
โอ้เท้า
เอาให้วินให้วินตัวน่ะบอกวินได้
ได้แล้ววิน
นี่นี่นี่พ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 ี่ อย่าญาติกันนี่นี่เอาเด้อเอ้ยสิปล่อยงมเอาอยู่พื้น
ได้นะ
อยู่พื้นสิปล่อย ได้ยัง
เขาได้แล้ว
ได้ละปล่อยได้ เอาให้ไอวินดิล่ะของไอวินได้ตัวนะฮะ
นะ ไปพัด
ใช่
ไป
เงาบอกปุ๊กหาของบอกวิน
ตรงไหน
ไม่ใช่ ยังมันอยู่
นี่ตัวเชียร์นี่นี่นี่ ตัวเชียร์ตัวเชียร์มาดู นี่สองตัว
จากที่สาวลุนเบิ่งก็เจ้างมปลาแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะงมปลาสอยก็จะม่วนม่วนเนาะทุกคน สาวลุนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวลุนนำแน่เนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลุนก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อคำ พูดใดวาจาใดที่สาวลุนเว้าบ่สุภาพหรือว่าบ่ม่วนหรือจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงบัดสุขุสุขคนเด้อเนาะ สรุนขอตัวลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายสบายดีดูลูก สบายดีดู ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนไปแล้วเนาะบ๊ายบาย